ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่าวัยรุ่นแต้แวดทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูข้อมูลจากลุ่มแม่น้ำกันอีกเช่นเคย โดยข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับตู้ตัวละครและตู้อาวุธใน patch สามจุดศูนย์ ซึ่งก็ขอเตือนกันไว้ตรงนี้ก่อนว่าข้อมูลนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เผื่อใจเอาไว้บ้างระหว่างดู จะได้ไม่เจ็บหนักกันภายหลังนะครับผม โดยเราก็จะมาเริ่มกันที่ตู้ตัวละครก่อน หลายคนก็คงเห็นและก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าตัวทินาริเนี่ยจะมาเป็นตู้แรกของ patch สามจุดศูนย์ แล้วก็มีน้องคอลเล่อยู่ในตู้อีกด้วย และส่วนตัวสีดาวที่เหลืออีกสองตัวเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมาเป็นตัวอะไร และก็ยังไม่มีข่าวจากลุ่มแม่น้ำไหนฟันธงได้ว่าจะมาเป็นใคร ผมจึงขอเดาว่าอาจจะเป็นฟิตกับนายน้อย เหตุผลเพราะว่าฟิตเนี่ยยังไม่ได้มีการ rerun มานานแล้ว และน้องเบียวเองเนี่ยก็เป็นตัว sup ดี พี เอส ไฟฟ้าซึ่งสามารถ combo กับธาตุไม้ได้ ผมจึงคิดว่าฟิตเนี่ยมีโอกาสที่จะ rerun มากๆเลยในตู้ สามจุดศูนย์ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นนายน้อยซิงชิว ก็เหมือนกันเลยนายน้อยเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ไม่ได้ rerun มาค่อนข้างที่จะนานแล้ว แถมนายน้อยเองก็สามารถ combo คอมจอยกับธาตุไม้ได้ดีอีกเหมือนกัน ถ้าให้ผมมโนก็คิดว่าฟิตกับนายน้อยนี่แหละที่จะมาเป็นตู้แรกของ patch สามจุดศูนย์ ถ้าเกิดว่ามันออกมาตามนี้ในตู้แรกของเราก็จะมีทินาริเป็นตัวห้าดาว และตัวสี่ดาวก็จะมีคอเล่ฟิตและนายน้อย ในตู้แรกสองตัวหลังเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการคาดเดาเอาจากระยะเวลาที่ตัวละครนั้นยังไม่ rerun และตัวละครนั้นสามารถ combo คอมใจกันได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาตามนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยตู้นี้เนี่ย เพราะว่ามันรวมเอาตัว sup ดี พี เอส เทพๆไว้ในตู้นี้เลย และถ้าเกิดว่ามันมาไม่ตรงอย่างน้อยผมก็ขอให้มีมาสักหนึ่งตัวที่ผมพูดไปไม่นายน้อยก็ฟิตก็แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นตู้ตัวละครในครึ่งหลัง โดยในครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีข่าวหนาหูมากๆเลยว่าจะมาเป็นจงหลีและกันอยู่ ซึ่งข้อมูลในตรงนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะมาจริงตามข่าวหรือเปล่า แต่มันก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูง เพราะนอกจากข่าวหนาหูแล้วผมเองก็คิดว่าเนื้อเรื่องใน สามจุดศูนย์ เนี่ยก่อนที่เราจะไปซูเมรุเราอาจจะต้องไปถามทางจากปู่หรือการยูอะไรงี้ก่อน เพราะว่าซูเมรุเนี่ยมันต้องเดินทางผ่านเหมืองใช่ไหมล่ะ หรือมันอาจจะมีทางอื่นอีกก็ไม่รู้ แต่ยังไงมันก็ต้องเดินทางผ่านจากหลีเย่ไปแน่นอน เพราะงั้นเราก็อาจจะได้เจอกับตัวละครสองตัวนี้ในเนื้อเรื่องหมีก็เลยเอาตัวละครสองตัวนี้เนี่ยมา rerun ซึ่งก็เหมือนเดิมข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการยืนยันอาจจะไม่ได้เป็นปู่กับการยูก็ได้อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาจริงบอกเลยว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยมีทะลุแน่นอนนะครับ ใครที่ไม่มีปู่เนี่ยควรเปิดมากๆ แต่เอาเป็นว่ารอดูอีกทีก็แล้วกันว่าจะมาจริงหรือเปล่า ในตอนนี้ก็ฟาร์ม gem รอไปก่อน ส่วนตัวสี่ดาวในครึ่งหลังเนี่ยที่มาแน่ๆเลยก็คือน้องโดริ ส่วนอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยข้อมูลลิบหลี่มากไม่รู้เลยว่าจะเป็นตัวอะไร ถ้าให้เดาเล่นๆก็คงจะเป็นโนเอลบาบาเลียนหรือว่าโรซาเลียอะไรเงี้ยชอบมาบ่อยๆ และสุดท้ายตู้อาวุธข่าวตู้อาวุธเนี่ยชิ้นที่ไม่ต้องเดาเลยก็คือธนูประจำตัวของทินาริมันมาแน่นอนในครึ่งแรก ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เคยหลุดออกมาเนี่ยก็คือดาบเจดหรือดาบเขียวที่โคตรเทพนั่นเอง ซึ่งมันเคยหลุดออกมาว่าตู้แรกจะเป็นธนูประจำตัวกับดาบเขียว และถ้าเกิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยตู้อาวุธครึ่งแรกก็คือน่าเปิดมากๆ เพราะธนูน้องทินาริเองเนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกัน เป็นธนูที่ให้ sub stat เป็นอัตราคริและมีเอฟเฟกต์ของธนูคือเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมดเมื่อถือ และยังสามารถทำการชาร์จตีแรงขึ้นตามค่าจำนวนธาตุของตัวละครนั้นๆอีกด้วย ถือว่าเป็นธนูห้าดาวอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่เกลือ ถ้ามาคู่กับดาบเขียวก็คือน่ากดมากๆตู้นี้ ถ้ามันมาคู่กันตรงตามข้อมูลหลุดอะนะ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่าเชื่อผม ร้อยเป อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตู้ในครึ่งหลังเนี่ยถ้าปู่กับการยูมา rerun จริงๆก็คงจะเป็นอาวุธประจำตัวของทั้งสองตัวนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรมากส่วนพวกอาวุธสี่ดาวทั้งสองตู้ก็คงคล้ายๆเดิมคงจะวนเอาอาวุธสี่ดาวเกลือๆมาให้เรากดแล้วก็มีพวกฟาโวกับสกิฟิเชียลมาประมาณนั้นและสุดท้ายข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่หมีเองยังไม่มีการยืนยันโปรดใช้จักรยานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีอย่าเชื่อผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในข้อมูลหลุดที่ผมเอามานี้เนี่ยมีทั้งที่มันมาแน่ๆกับอันที่อาจจะมาขอให้ทุกคนวางแผนกันดีๆเตรียมตัวสู่แพท สามจุดศูนย์ กันอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของผมถ้าหากว่าดูแล้วชอบการทำคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ผม ARMDUN ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ